หลายคนบอกผมสติไม่ดี ผมจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์คนหนึ่งที่มาทำการเกษตร แต่ผมบอกได้เลยว่าผมมาทำการเกษตรเพราะผมสิ้นเนื้อประดาตัว ผมปลูกต้นไม้ไว้ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชนิดในที่ดิน สามสิบห้า ไร่ ผมปลูกป่าได้ แปด ปีนะ มันมีต้นไม้โตเร็วหลายต้นที่โอบได้ มีโรงเลื่อยแห่งหนึ่งมาขอซื้อไม้ทั้งหมดให้เงิน ยี่สิบ ล้าน ขอเวลาตัดไม้ สิบสี่ ปี เพราะก็เชื่อว่า แปด ปีขนาดนี้ไอ้ต้นเล็กๆ อีก สิบสี่ ปีมันจะต้องได้ใช้ได้การในทุกต้น ไม่ขาย เพราะเพราะเพราะผมดูแล้วว่าไม้ที่เขาซื้อผมมาต้นละพันเอง
เพราะว่าเรารู้ว่ามันมีค่า
มันตั้ง สองหมื่น ต้นน่ะ ต้นละพันเนี่ยก็ ยี่สิบ ล้านแล้วใช่ไหม ผมก็ลองเอาเล่นๆ เอาตัดมาสักต้นแล้วลองแปรรูปดู แปรรูปเป็นแผ่น เพอนะเพื่อนเขามีลูกสาว เริ่มโตเป็นสาวอยากกั้นห้อง เขาจะกั้นห้องให้ลูกสาวเขาเขาให้มาถามผม ผมบอกไปสืบลงไม้ว่ามันเท่าไหร่ หมื่นแปด ผมตัดต้นนั้นต้นเดียวแปรไม้เครื่องกับไม้ฝาให้เขาได้หนึ่งต้น ผมคิดหมื่นสี่ ให้เขาลดไปสี่พัน เพราะนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งผมทำเงินได้หมื่นหนึ่ง อายุแปดปี สองหมื่นต้นก็ สองร้อยล้านนะ